กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านคันนาที่จังหวัดตราดนะคะ มีการนำเอาผลผลิตในพื้นที่ ซึ่งก็คือหอยหวานที่เห็นอยู่นี้ค่ะ มาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม กลายเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยสร้างรายได้ค่ะ ตอนนี้อยู่กับป้าแมวประธานกลุ่มนะคะ ป้าแมวค่ะป้าแมวมีแนวคิดยังไงทำไมถึงเอาไว้ตัวหอยหวานเนี่ยค่ะ มาสร้างมูลค่าเพิ่มล่ะคะ
ค่ะก็เพราะหอยในหมู่บ้านคันนาเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
แม่บ้านก็ทำกิจกรรมอยู่แล้ว ปกติก็มีพวกน้ำพริกต่างๆนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมเยอะแยะก็เลยคิดกันว่า ในหมู่บ้านเราเนี่ยมีหอยเยอะ เราน่าจะเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า จุดเด่นคือ หนึ่ง เรามีผลิตภัณฑ์ในพื้นบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็พวกสมุนไพรต่างๆเนี่ยทำให้ แก้ โรคตั้งหลายๆอย่างแล้วรสชาติของเขาจะมีความหวานอยู่ในตัว บางคนคิดว่าชื่อหอยหวาน ฉันไม่กินของหวานเอาไม่ได้ บอกลองก่อน แต่ชื่อเขาอ่ะคือชื่อหอยหวาน เขาจะเด่นในตัวแล้วมีความสดอร่อยค่ะ
ค่ะ เรามีวิธีการยังไงนำเอาตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเราออกไปสู่ตลาดให้มันเป็นที่ยอมรับคะป้าแมว
ค่ะโอ้ยตอนแรกกับประชาสัมพันธ์กัน น่าดูเหมือนกัน เพราะว่าเราอยากให้
ค่ะ
ผู้บริโภคเนาะได้มารับรู้แล้วได้มาชิมของเราว่ามันเป็นยังไง ขั้นแรกก็ต้องคุณภาพมาก่อน
ค่ะ
ค่ะ ต้องทำของให้มีคุณภาพ แล้วก็ ขยันหมั่นแนะนำลูกค้านะคะก็ เดี๋ยวก็จะได้ตลาดมาเองค่ะ เพราะว่าของเราต้องมีคุณภาพใช่ไหมถ้าออกสู่ท้องตลาดแล้วไม่มีคุณภาพนี่ ไม่ได้ป้าลองผิดลองถูกมา3 ปีแล้วทำทิ้งทำทิ้งทำทิ้ง
ค่ะ
แต่ครั้งนี้สำเร็จ
ตอนนี้ป้าแมวคิดว่าในการนำมาแปรรูปแบบนี้มันช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็สมาชิกกลุ่มยังไงบ้างคะ
ค่ะช่วยสร้างรายได้คือ พวก แม่บ้านและก็ลูกของแม่บ้านไปช่วยกันขุดหอย แต่ส่วนยายของแม่บ้านที่ไม่ได้ออกไปขุดหอยเนี่ย
ค่ะ
คือกลับมาเนี่ยยายแกะ คือรายได้เนี่ยกระจายตั้งแต่เด็กเด็กผู้ใหญ่คนแก่หมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ การที่ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจะเข้าไปอยู่ในตลาดได้นะคะ ทางกลุ่มจะต้องรู้จักรักษาในเรื่องของคุณภาพค่ะ และพัฒนาตัวรูปแบบผลิตภัณฑ์อยู่อย่างเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ